ยาให้คุณหนูทานแล้วชอยก็ไปหาน้ำล้างหน้าให้คุณหนูนะเพราะคุณหนูไม่ชอบอาบน้ำ
อืม เออ no no ฉันอาบแล้วจ้า
อากินยานะคะ
กินยากินยา
ดมขี้ตะแลดูเลย
ลุกขึ้นกินดีๆลูก
ยาอาบให้แล้ว
โอ้ย กินยากแฮะ
อาบน้ำแล
เอาเอาคืนไห้ม
ว
เนี่ย อืมจึง อืม
เจ็บ
เป็นไง
มันไม่มียาแล้วมันไม่เจ็บแล้ว
ใช่ไหม อึ๊บอืม เพื่อนน่ะมึงท่ากินยาเลย
ยานี้มันไม่ขม
ไม่ขมนะ
มีตู่เพิ่นเอายาให้หลานกิน
อืมอืมอืมนั่นอืม
มาหากันแล้ว เอายาให้กันกินพู้นน่ะ
เมื่อไหร่มีฮอตเยี่ยม อ้าปากบ่เป็นเสียงไว้แต่ลิ้นบ่แบะ แบะ
กินไปแล้ว
เอาอันนี้เนาะ
กินแล้วนอนบัดนี้ สู้สู้เด้อ
มันเป็นไปบ่ได้ที่สิกินยาแล้วนอนหลับเลยนี่
เอาก็หันหน้านี่แม่ล่ะ
การแสดงเอกการแสดงอีหลีว่านะ มาค่ะยายคิวมากับใครคะ
มากับพ่อจ๋าครับ
เดี๋ยว สวยแล้ว มาแล้ว ได้ยังไม่ลูกเพิ่นในลูกเต็ม
เพิ่นอยากกินบักส้มมาแล้วนอนแล้ว ที่คุยกันไว้ว่าสิมาไลฟ์สดได้ลงเลยบอกว่ายกเลิกกับนกรวดกับไปงานเลยเพราะถ้าคิดว่ามีงานเนาะบ่มีงานก็ได้เอามานำ ตอนนี้งานมันเข้า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ มามีอยู่ที่ห้องพักของอีหลานะคะ มาเบิ่งค่ะพี่น้องใครที่มีดราม่านะคะ มาดูค่ะที่พักของอีหลาเป็นยังไง นี่พ่อจ๋ามาส่งถึงคุณหมอนะคะ นี่คือเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอห้องนี้นะคะ แล้วนี่ก็คืออีกห้องนึงเป็นห้องพักผ่อนของอีหลานะคะ มีเตียงอีกหนึ่งเตียงคุณย่านอนอยู่ อีหลาก็จะนอนอยู่ตรงนี้นะคะ นี่สะดวกสบายมากเป็นส่วนตัวดีมากนะคะ แล้วก็ห้องนี้อีกไม่ใช่มีแค่นี้นะคะ มาดูนี่ ดีก็บ้านพูดเลย นี่โรงพยาบาลห้าดาวเลยตัวเนี้ยพูดนะนี่ก็คือห้องพักเปิดแอร์มีแอร์ทุกห้องนะคะสามห้อง ประมาณมาเป็นห้องสูตรเลยนี่ก็เป็นห้องนอนสำหรับใครที่มานอนเฝ้าอีหลานะคะมาหลายคนก็สามารถนอนได้เป็นสิบเลย นะคะนี่ก็คืออีกห้องหนึ่งค่ะสะดวกสบายคืออย่างนี้นะคะ หยุดดราม่าแล้วมาดูความสะดวกสบายอืมพุ่นนะทีวีจอเบลิ่มเทิม นี่คือห้องที่ห้องนอนนะคะนี่ประตูค่ะ พุ่นนะพี่น้อง นี่ นี่ ทำไมพ่อจ๋าก็ถึงวางใจนี่ทำไมพ่อจ๋าก็ถึงทำงานได้สะดวก รีบกลับไปทำงานเพราะว่าเขาเคลียร์กันแล้วเรียบร้อยแล้วทั้งคุณหมอทั้งอิลานะคะเปิดพี่น้องสะดวกสบายที่สุดอืมนะคะมาดูให้ชัดๆนะคะเป็นสัดส่วนดีมากโอ้ยคุณสะดวกสบายยิ่งกว่าที่บ้านอีกเป็นสิบเท่าร้อยเท่าเลยคุณหมอก็ดูแลมีนายแพทย์ดูแลมีพยาบาลดูแลอาหารการกินบ่อืดบ่อยากค่ะพี่น้องนะคะฝาก เอฟ ซี ที่มีดราม่านะคะมาดูมาดูค่ะโอ้ยสะดวกสบายไปนี่นอนเล่นอยู่นี่จักเดือนนึงที่สิดีวะอืมเนาะ <laughs> นะคะมาดูเลยค่ะนะคะโอเคเข้าใจกันตามนี้นะคะเข้าใจกันตามนี้นะคะขอบคุณทุกๆความห่วงใยนะคะเรียบร้อยนะคะเลิศรู้อืมโอเคเป๊ะมาค่ะยายคิงมากับใครคะ
มากับพ่อจ๋าครับ